สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่อง พี ที ที Max Speed นะครับ สี่ ที สำหรับรถสี่จังหวะ หนึ่งลิตรนะครับผม อย่างแรกเรามาเตรียม ตัวนี้เนาะ บล็อกนะครับ บล็อกตัวนี้เดี๋ยวใส่ตะกร้าไว้ให้ดูนะตัวนี้ บล็อกชุดนี้นะ ใช้บล็อกเบอร์ สิบเจ็ดครับ ใช้บล็อกเบอร์สิบเจ็ด เดี๋ยวลองดูก่อนได้บ่ บล็อกเบอร์สิบเจ็ด แล้วก็ขวดน้ำขวดน้ำเปล่านะครับหนึ่งลิตร หนึ่งจุดห้าลิตรนะครับ ขวดน้ำเปล่า แล้วก็เราก็เอากรรไกร เอาคัตเตอร์หายไปไหนวะ คัตเตอร์ อันนี้ซื้อมาเก้าสิบเจ็ดบาทนะครับทุกคนราคา รวมรวมค่าส่งเลยนะมันส่งฟรี มันส่งฟรีแล้วก็มาปาดนี่นะครับ ปาดตัวนี้ ปาดตัวนี้ กลัวมันหกก็ปาดให้มันใหญ่สักนิดนึง นี่ก็ไปทิ้งขยะ อันนี้ โอเคเราก็จะเป็นช่องแบบนี้นะครับเนี่ย นี่ เออ นะครับเดี๋ยวมันลองแบบนี้นะ ถ้ามันเล็กไปเราก็คว้านหน่อยคว้านให้มันใหญ่กว่าเดิม นี่นะครับเอาไว้ลองใส่น้ำมันเนาะ แบบนี้เลย ก่อน แล้วเราก็มาเปิดตัวนี้เลย เราก็ใช้ครีมทุกคนเอาครีมไปไปเปิดตัวนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราเอาครีมไปเปิดตัวนี้ก่อน นี่ ตัวนี้ใช้ ใช้ได้ประมาณกี่กิโลวะหนึ่งพันห้าร้อยกิโล นะครับ ใช้งานไปพันกว่ากิโลนะครับผมมาเปลี่ยนทีหนึ่ง นี่ครับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับมี มีครีม มีบล็อกเบอร์สิบเจ็ดนะครับแล้วก็มีขวดน้ำนะครับ ผ้ารองตัวนี้ ถ้ามีก็ เศษผ้าครับผม เออเพราะว่าเราไม่มีที่รองเหมือนที่ร้านนะครับ เพราะกันน้ำมันแล้วก็ถ้ามันหกก็เอาทรายมาโรย เอาทรายมาโรยไม่ให้มันเปื้อนพื้นนะครับ โอเคเรามาเปิดกันเลย แต่ตอนนี้เครื่องร้อนมากทุกคน เพิ่งไปส่งลูกค้ามา แล้วก็หมุนออกเลย เดี๋ยวเอาตัวนี้มาลองก่อนนะ เล็งดีๆนะครับผม เพราะของเรามัน ของเรามันไม่ได้มาตรฐานนะครับ โอเค นี่จะร้อนเพราะว่าเครื่องเครื่องใช้งานมา เอาชิบหายแล้วออก เอาผ้าไว้เช็ดมือด้วยนะครับ ถ้ามันหยุดไหลแล้วก็